JZB Studio Present สิบ ตัวละครที่คนโคตรเกลียดให้เสียงพากย์โดย JCB และขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ King Joffrey จาก Game of Thrones กษัตริย์ค้างเหลี่ยมขี้แงติดแม่ หน้าตามึงเนี่ยหน้าต่อยปากมากเลยไอ้สัตว์ หากว่าคุณเคยดูซีรีส์ Game of Thrones ปฏิเสธไม่ได้ว่าจอฟฟี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนพากันเกลียดขี้หน้ากันมากที่สุดเพราะนอกจากหน้าตามันจะกวนส้นตีนหน้าเอาเท้าประทับแล้ว มันยังมีนิสัยที่โคตรแย่ เช่นสั่งฆ่าเด็กทารกฆ่าคนสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นกษัตริย์ที่ขี้ขลาดติดแม่ไม่กล้าออกไปรบไม่รักษาคำพูดของกษัตริย์หรือสัจจะที่เคยกล่าว เพราะเหตุนี้จอฟฟี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนพากันเกลียดกันมากที่สุด อันดับที่ เก้า มิสซิสคาร์โบนีจากภาพยนตร์ The Beast ยายป้าสติแตกผู้คลั่งศาสนาที่ทำให้คนสนับสนุนแกได้โดยไม่ต้องหาเสียง โดยป้าแกเชื่อว่าการที่มะนาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวบุกโลกก็เพราะเป็นพระสงฆ์ของพระเจ้า เออาก็มีแต่พระเจ้าอะไรอะไรก็มีแต่พระเจ้า พระเจ้าเป็นพ่อมึงเลยไอ้สัตว์แกก็เที่ยวใส่ความให้คนอื่นว่าเป็นตัวบาปพาซวย ถูกขับไล่จากกลุ่มไปให้ฝูงเอเลี่ยนแดก คือแค่โลกตอนนี้มันก็กำลังจะแตกวุ่นวายแล้วยังต้องมาเจอคนบ้าสติแตกอีก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนดูถึงพากันเกลียดแก อันดับที่ แปด ลีออนเคนเนดีจาก Resident Evil หากว่าคุณเป็นคอเกมหรือการ์ตูน Resident Evil คุณต้องรู้จักลีออนเคนเนดีไอ้หนุ่มขาบู๊สุดหล่อไว้ผมปัดเป๋ที่โคตรเท่ เป็นไอดอลทรงผมของผู้บ่าวไทยบ้านหลายต่อหลายคน แต่ในฉบับภาพยนตร์ ไอ้สัตว์มึงเอาพิวดีพายมาเล่นตอนไหนวะเนี่ย กูว่าถ้ามึงทำแบบเนี้ยมึงเอาพี่พีททองเจือไปเล่นยังจะดีกว่าอีก ลีออนฉบับหนังเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Resident Evil ภาค ห้า นะครับ ที่เรียกได้ว่าคนเนี่ยต่างพากันด่าและก็เกลียดลีออนฉบับหนังเอามากๆ เพราะเนื่องจากจะไม่หล่อเหมือนในเกมแล้ว บทก็ยังไม่มีอะไรเด่นไปมากกว่าอลิสเลย ในฉบับเกมหรือการ์ตูนเนี่ยลีออนถือได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่งเก่ง skill การบู๊ของแกเนี่ยยิ่งกับจอห์นวิกผสมเจสันบอร์นปูเลียมนีสันเนี่ยยังชิดซ้าย แต่แม่งในฉบับหนังไอสัตว์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของขี้ตีนอลิสเลย ความเก่งในเกมแกเนี่ยหายไปหมดแถมแม่งยังกลายเป็นคนหื่นกามอีกไอผู้กำกับเอ้ยมึงเอาลีออนกูมาฆ่าชัดๆ อันดับที่ เจ็ด เลเชลเฟเลียจาก War of the World หนังเอเลี่ยนถล่มโลกที่แสดงนำโดยพระเอกจอมวิ่งอย่างทอมครูซทุกๆ อย่างของหนังโอเคหมดยกเว้นยายหนูเลเชลเฟเลีย ผมแนะนำว่าถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้ให้เอาสำลีเตรียมอุดหูทุกครั้งที่มีน้องหนูเลเชลออกเพราะแม่งกรี๊ดแล้วก็แหกปากแทบทั้งเรื่อง
Really driving. Oh, I know that. That's where we're going right now. So they probably turned around. I.
สงสัยน้องเลเชลเนี่ยต้องกินนกหวีดเข้าไปแน่ๆ แม่งกรี๊ดทั้งเรื่องเลย เลเชลควรจะกลายเป็น character ที่ดูน่ารักสดใส ไม่ใช่กลายเป็น character ที่น่ารำคาญกรี๊ดแหกปากทั้งเรื่องจนคนดูเกลียด อันดับที่ หก โกคูจาก Dragon Ball Evolution Dragon Ball ถือเป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากๆไปทั่วโลก มันมีมาตั้งแต่ผมเป็นอสุจิจนแหวกว่ายเข้าไปในรังไข่แม่แล้วเกิด จัดว่าเป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่โคตรเป็นตำนาน จนกระทั่งมันถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แสดงจริงๆ ในปี สองพันเก้า ที่ใช้ชื่อภาคว่า Evolution ดูหน้าโกคูดิครับ ดูฉบับการ์ตูน คนแสดงการ์ตูน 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 ดูเทพเจ้ามังกรในฉบับหนังนี่ครับ กูนึกว่าพญานาคจากละครนาคี ที่สำคัญครับพลังคลื่นเต่าในฉบับภาพยนตร์เนี่ยโคตรไม่เหมือนในการ์ตูน ในการ์ตูน ในภาพยนตร์ แม่งเอาพลังคลื่นเต่ามาใช้จุดตะเกียงไฟจีบสาว ไอสัตว์ผู้กำกับมึงทำอะไรกับดราก้อนบอลเนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมดราก้อนบอลถึงโดนด่าและลุมเกลียดเยอะบ้าง เนื่องจากตัวนักแสดงที่ไม่เหมือนจริงกับบทและเนื้อเรื่องที่โคตรจะมั่วซั่ว เรียกได้ว่าเป็นการเอาดราก้อนบอลฉบับการ์ตูนที่เป็นตำนานมายำเละสมั่วจนคนลุมด่าและเกลียดกันไปอีกนาน อันดับที่ห้าอนาคินสกายวอล์กเกอร์จาก Star Wars เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากู พี่เจมส์มึงจัดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยทำไมอนาคินติดใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมอนาคินสกายวอล์กเกอร์ถึงติดนะ ที่คนเขาเกลียดอนาคินสกายวอล์กเกอร์เนี่ยก็เป็นเพราะเฮเดนคริสเตนเซนนักแสดงผู้รับบทนี้นั้นเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร ที่น่าสงสารไปกว่านั้นเฮเดนเนี่ยยังติด ห้าสิบ ดาราที่แสดงได้ยอดแย่อีกด้วย จากการจัดอันดับ The fifty Worst Actor in Hollywood History โดยเขาอยู่อันดับที่ สอง บางครั้งผมก็คิดว่าอนาคินเป็นเกย์นะ ส่วนตัวผมว่าพี่แกก็เล่นดีนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมชาวต่างชาติถึงเกลียด อันดับที่สี่ดัสซี่เดซี่จากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ไอเด็กอ้วนจอมมุมมามเอาแต่ใจที่ชอบกลั่นแกล้งแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ตลอดเวลา ด้วยนิสัยที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงมาแบบตามใจมากเกินไปทำให้ไอ้อ้วนเดซี่เป็นเด็กที่มีนิสัยเสีย
มีทั้งหมดกี่กล่อง
สามสิบหกพ่อนับเองกับมือนะลูก
สามสิบหกแต่ปีกลายปีกลายผมได้แต่สามสิบเจ็ด
ตำตมไม่หยุดจริงๆ สามสิบเจ็ด ชิ้น มึงบอกพ่อมึงซื้อชุดซันตาคลอสได้ไหม จะได้แต่งแล้วไปแจกเพื่อนๆมึงเลย ไอ้เหี้ย สามสิบเจ็ด ชิ้น เยอะชิบหาย นี่ถ้าเกิดว่าคุณเจอเด็กนิสัยเสียแบบนี้แถวบ้านคุณ คุณจะทำยังไงครับ อันดับที่สามเดนทอจาก The Lord of the Ring กษัตริย์จอมตะกะตะกามที่บ้าและเสียสติดูมันแดกครับผมบักข้านี่คือแดกเป็นตะแสบเลยวะ แกเนี่ยปล่อยทหารแล้วก็ลูกชายออกไปรบนะครับ ส่วนตัวแกเนี่ยนั่งกินข้าวฟังเพลงสบายใจเฉิม คิดว่าลูกชายของตัวเองตายจากการออกศึกนะครับ แต่แท้จริงแล้วยังไม่ตาย ถึงขั้นกับจัดงานศพให้กับลูกชายตัวเองโธ่ไอ้ควายมันยังไม่ตายเว้ย เดนทอเนี่ยจบชีวิตด้วยการตกลงไปในกองไฟที่เผาลูกชายของตัวเองนะครับ สมน้ำหน้า อันดับที่สอง จาจาบิงจาก Star Wars Episode หนึ่ง คนส่วนใหญ่ที่เป็น fanboy Star Wars ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ Star Wars Episode หนึ่ง ไม่สนุกก็เพราะมีเจ้าตัวจาจาบิงเนี่ยแหละครับ ผู้กำกับจอห์นลูคัสเนี่ยได้ใส่เจ้าตัวจาจาบิงลงไปใน Star Wars Episode หนึ่ง นะครับเพื่อหวังให้คนดูชอบ แต่กลับกลายเป็นคนลุมด่าสาบแช่งเกลียดแทน เพราะตัวละครของจาจาบิงเนี่ยเป็นอีกตัวละครที่โคตรน่ารำคาญพูดมากและมีบทที่เด่นมากเกินไป บวกกับการเล่นมุกฝืดของจาจาที่โคตรจะเรียกได้ว่าทำลายความขลังของการเป็น Star Wars ไปเลย เพราะเหตุนี้คนถึงพากันไม่ชอบและเกลียดจาจาบิงกันมาก อันดับที่หนึ่งโดโลเลสอัมบิดจากแฮร์รี่พอตเตอร์อีมนุษย์ป้าสีชมพูที่ฟุ้งฟิ้งแต่นิสัยนี่แม่งไม่ฟุ้งฟิ้งเหมือนกับสีชุดที่ใส่ สาเหตุที่คนพากันเกลียดอีแก่ฟุ้งฟิ้งนี่นะครับเพราะว่าแกเนี่ยทำตัวยิ่งใหญ่ยังกับเป็นผอไล่บุคลากรที่ไม่ชอบในโรงเรียนออก จัดสอบและตั้งกฎบ้าบอคอแตกหอยพ่อขึ้นมามากมาย ขัดขวางการซี่กันในโรงเรียน ยอมรับความจริงจากสิ่งที่นักเรียนพูดไม่ได้ รวมไปถึงการทำโทษที่โคตรทารุณ จริง ๆ ตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับที่คนเกลียดนะครับแต่ขอเลือกอีป้านี่เลยแล้วกันเพราะด้วยวีรกรรมต่างๆที่ป้าแกทำลงไปนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมป้าแกจึงอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของ สิบ ตัวละครที่คนโคตรเกลียด และนี่ก็คือ สิบ อันดับของเราในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับ สิบ อันดับในวันนี้ ถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JZB รวมไปถึง Facebook JZB ด้วยนะครับ สิบ อันดับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอชมได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ